สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ สวัสดี อี พี ที่ สองร้อยห้าสิบสาม ประจำเช้าวันพุธที่ ยี่สิบสาม เดือนเมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ วันนี้น้องสุภามีพระเครื่องพระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกันหนึ่งชุดนะคะ หนึ่งชุดวันนี้มี ยี่สิบห้า รายการแบ่งปันพี่ๆที่ สามร้อย บาทจ้ะ หนึ่งองค์ สามร้อย บาท สององค์ ห้าร้อย บาทนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนชอบสนใจรายการไหนสามารถโทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่งหนึ่งเก้าสามสาม ย้ำเบอร์กันอีกทีนะคะพี่ๆ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่งหนึ่งเก้าสามสาม น้องสุภามีบริการส่งฟรีแล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ก่อนรับชมคลิปฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสุภากันด้วยนะคะ จ้ะ ไม่รอช้าค่ะ เรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งของเช้าวันพุธจ้ะ เป็นสมเด็จเก่านะคะ เนื้อหาเก่าๆเลยค่ะพี่ขา เนื้อหาเก่าสวยจ้ะ รายการที่หนึ่งนะคะ สมเด็จเก่าค่ะ ต่อไปรายการที่สองค่ะ รายการที่สองสมเด็จเกศชโยจ้ะ ต่อไปรายการที่สามค่ะ รายการที่สามหลวงปู่หมุนค่ะ หลวงปู่หมุนวัดบ้านจานค่ะ สามร้อยบาทเช่นกันค่ะ ต่อไปรายการที่สี่จ้ะ รายการที่สี่หลวงปู่ทวดหลังเตารีดนะคะ ด้านหลังนะคะพี่ๆขา ต่อไปรายการที่ห้าค่ะ รายการที่ห้า สมเด็จวัดปากน้ำค่ะ นะคะ สมเด็จวัดปากน้ำพร้อมกล่องนะคะพี่ๆขารายการที่ห้าจ้ะ สมเด็จวัดปากน้ำภาษีเจริญนะคะ รายการที่ห้าจ้ะ ต่อไปรายการที่หกค่ะ รายการที่หกหลวงปู่มั่นค่ะ หลวงปู่มั่นภูริทัตโตจ้ะ ด้านหลังนะคะ เนื่องในวาระโอกาสชนมายุครบหนึ่งร้อยปีนะคะ หลวงปู่มั่นรายการที่หกจ้ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่เจ็ดค่ะ รายการที่เจ็ดรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่แปดค่ะ รายการที่แปด หลวงพ่ออ่อนนะคะ รายการที่แปดหลวงพ่ออ่อนมาในเลี่ยมพลาสติกค่ะพี่ขา หลวงพ่ออ่อนวัดป่านิโครธาวาสนะคะ จังหวัดอุดรธานีค่ะ ปีสองห้าสองสี่ค่ะพี่ขาหลวง หลวงพ่ออ่อนนะคะ รายการที่แปดจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่เก้าค่ะ รายการที่เก้าพระนางพญาจ้ะ รายการต่อไปรายการที่สิบค่ะ รายการที่สิบหลวงพ่อพลิ้งวัดโบสถ์โก่งธนูนะคะ หลวงพ่อพลิ้งวัดโบสถ์โก่งธนูจากรายการที่สิบค่ะพี่ขา ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดค่ะ รายการที่สิบเอ็ดหลวงปู่ดูวัดสแกค่ะ ปีสองห้าสามหนึ่งจ้ะ ต่อไปรายการที่สิบสองค่ะ สิบสอง เป็นพระซุ้มกอค่ะ ซุ้มกอหลังก้นหอยนะคะ รายการที่สิบสองค่ะ ต่อไปรายการที่สิบสามค่ะ สิบสามพระรอดค่ะ ต่อไปรายการที่สิบสี่ค่ะ สิบสี่เป็นหลวงปู่แสนค่ะ หลวงปู่แสนวัดบ้านหนองจิกนะคะ มาในเลี่ยมพลาสติกครับพี่ขา หลวงปู่แสนวัดบ้านหนองจิกปีสองห้าห้าเก้าค่ะ ต่อไปรายการที่สิบห้าค่ะ สิบห้าเป็นพระปิลันนะคะ พระปิลันซุ้มประตูวัดระฆังค่ะ รายการที่สิบห้านะคะ พระปิลันรายการที่สิบห้าค่ะ ต่อไปรายการที่สิบหกจ้ะ สิบหกเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเจ็ดค่ะ สิบเจ็ดหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ค่ะ รุ่นเจริญพรล่างค่ะ ปีสองห้าสามหกจ้ะ หลวงพ่อคูณเจริญพรล่างนะคะ รายการที่สิบเจ็ดค่ะพี่พี่ขา ต่อไปเป็นรายการที่สิบแปดค่ะ สิบแปดเป็นสมเด็จเก่าจ้ะ รายการที่สิบแปดนะคะ สมเด็จเก่าจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบเก้าค่ะ สิบเก้าเป็นเหรียญรัชกาลที่เก้านะคะ เหรียญที่ระลึกสำหรับชาวเขานะคะ รายการที่สิบเก้าค่ะ ในหลวงรเก้านะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบค่ะ ยี่สิบ เป็นตะกรุดหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะคะ เลี่ยมด้วยนะคะพี่ขามาในเลี่ยมเลย เลี่ยมกันน้ำค่ะ ตะกรุดหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะคะ รายการที่ยี่สิบค่ะ ต่อไปรายการที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ ยี่สิบเอ็ด เป็นสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชค่ะ ปี สองห้าหนึ่งแปด ค่ะพี่ขาสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชค่ะ รายการที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ รายการต่อไปรายการที่ ยี่สิบสอง ค่ะ ยี่สิบสอง เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีค่ะ ด้านหลังนะคะพี่ขาเป็นยันแบบนี้เลยนะคะ ฝังตะกรุดหนึ่งดอกค่ะพี่ขาปิดตาหลวงปู่โต๊ะพิมพ์จัมโบ้ค่ะ รายการที่ ยี่สิบสอง นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ ยี่สิบสาม ค่ะ ยี่สิบสาม เป็นเหรียญหลวงปู่ทวด พรหมวิหารสี่ค่ะ ด้านหลังเป็นพระครูธรรมพลาธรนะคะ ปี สองห้าห้าสาม ค่ะ รายการที่ ยี่สิบสาม นะคะ พี่ขาหลวงปู่ทวดค่ะ ต่อไปรายการที่ ยี่สิบสี่ ค่ะ ยี่สิบสี่ เป็นหลวงพ่อปาน พิมพ์ขี่ไก่หางพวงค่ะ ด้านหลังนะคะ ต่อไปรายการที่ ยี่สิบห้า ค่ะ ยี่สิบห้า เป็นคุณแม่ชีบุญเรือน ตรงบุญเติมค่ะ มาในเลี่ยมกรอบเงินนะคะพี่ขา ด้านหลังค่ะ คุณแม่ชีบุญเรือน ตรงบุญเติมรายการที่ ยี่สิบห้า ค่ะ สามร้อย บาทเช่นกันค่ะ หนึ่งองค์ สามร้อย บาท สององค์ ห้าร้อย บาทนะคะ แล้วก็ต่อไปเป็นรายการพิเศษค่ะ รายการพิเศษรายการที่หนึ่งนะคะ เป็นหลวงพ่อแดง หลวงพ่อแดงยานวิลาสค่ะ ปี สองห้าศูนย์สาม ค่ะพี่ขา หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐจ้ะ ปี สองห้าศูนย์สาม นะคะ ห้าร้อย บาท เช่นกันจ้ารายการพิเศษรายการที่หนึ่งนะคะ ห้าร้อย บาทค่ะ รายการพิเศษรายการที่หนึ่งหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐจ้ะ รายการพิเศษรายการที่สองค่ะ เป็นสมเด็จเกศชัยโยจ้ะ มาในเลี่ยมนะคะพี่ๆขา ด้านหลังนะคะ สมเด็จเกศชโยจ้ะ รายการพิเศษรายการที่สองนะคะ ห้าร้อยบาทค่ะ จ้ะ ครบแล้วทั้ง ยี่สิบห้า รายการ แล้วก็รายการพิเศษ สอง รายการนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนชอบสนใจรายการไหนสามารถโทร ทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่ง หนึ่งเก้าสามสาม ย้ำเบอร์กันอีกทีนะคะ พี่ๆ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่ง หนึ่งเก้าสามสาม สำหรับเช้านี้ สวัสดีค่ะ